ลูกนี้ จุกจึบ ร้อยจังหู้ ทางด้านน้องเลครับจะขึ้นคุมโซนใบแรก ลูกนี้จุกตึบลูกนี้คุมโซนโอ้โหถือว่าดีเลยทีเดียวเชียวฮะ อือเอาครับน้องเลใบแรกเปิดมาถือว่า เปิดมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เรามาดูผมน้องแบม ลูกนี้ครับน้องแบมน่าจะ ขึ้นมาคุมโซนให้กับทีมก่อนนะฮะ เข้าวงมาครับน้องแบม โหลูกนี้น้องแบมจุบขึ้นมา ตึบ โอ้โหดรอปดีฮะ ติดกันไปเลยครับผมใบนี้ได้หนึ่งแต้มในสนามยิ้มน้อยๆครับผมนะ แต่เป็นยิ้มที่แบบ ละลายเลยทีเดียวเชียว เอ้าเรามาดูครับลูกนี้ฮะพี่นะครับ กระบี่ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง เข้าวงมา ลูกนี้ จุก จึบ ร้อยจังหู้นะ ลู่จังแรงนะครับผม ติดไปดิครับใบนี้ โอ้โห slow motion ไม่ทันทุกคน นะโอ้โหแม่นแม่นแม่นจัดเลย ตีติด อืมเอาครับต้องมาดูครับผมน้องแบมลูกนี้ จะขึ้นเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับ จุบขึ้นมาครับ ตึบลูกนี้เหลือลายครับน้องแบมถ้าลูกนี้ลายตรงนะน้องแบมน่าจะเปลี่ยนนะครับ ลูกนี้นี่มันฉีกออกออกทางขวามือค่อนข้างเยอะครับผม สนามนี่ยังเสียอยู่สองแต้มด้วยนะครับถ้าดูจากมุมนี้ เอาครับแล้วน้องแบมครับจะขึ้นมาเก็บแต้มใหม่อีกหนึ่งใบ ต้องเปิดลายตรงๆนะฮะ เข้าวงมาครับ ลูกนี้ จุบขึ้นมา ตึบ โอ้โหสวยงามครับผมโอ้โห ดรอปขึ้นมาแล้วมาแท็กลูกของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับแล้วดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนด้วยนะฮะ เปลี่ยนไหม ยังไม่เปลี่ยนเหรอครับ เอาครับลูกนี้ตีโดนรับสองครับตีติดรับสามครับพี่ปุ๋ย เรามาดูว่าผมพี่ปุ๋ยลูกนี้จะตีเลยหรือเปล่า เข้าวงมาตีโดนรับสองตีติดรับสามครับ ลูกนี้ จุ๊บ ปึ๊บโอ้โหไปโดนตัวเองครับ โอ้โหใบนี้ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่นะฮะ อื้อหือ พี่ณ กับน้องเลเนี่ยโอ้โหเป็นทีมที่ แข็งโป๊กเลยนะฮะ แข็งมากครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกตีหรือลูกขึ้นเนี่ยโอ้โห สุดๆนะฮะสองคนนี้ เอาครับต้องมาดูว่าพี่ปุ๋ยลูกนี้จะแก้สถานการณ์ยังไงจะขึ้นมาหลบอยู่ตรงไหนหรือพิงตรงไหนจะทำยังไงให้เสียแต้มน้อยที่สุดเดี๋ยวต้องดูฮะ <coughs> เข้ามาครับ นี้ จบมับ ตึบโอ้โหบังหน้าต่ำไปเยอะฮะ <coughs> น้องเบียน้องแบมต้องบอก พี่ปุ๋ยครับลูกนี้จะเล่นยังไงนะ และเหลือลูกอยู่อีกหนึ่งใบเท่านั้นครับผม <coughs> ต้องดูครับลูกนี้ เข้าวงมาครับพี่ปุ๋ย ลูกนี้จบขึ้นมาครับ ตึบ โอ้โห เปลี่ยนตอนผ่านนะฮะ ในสนามเนี่ยตอนนี้เสียอยู่หนึ่งแต้มแล้ว ต้องการอีกหนึ่งแต้มเท่านั้นครับทางด้านทีมของณกระบี่กับน้องเลครับถ้าขึ้นแต้มนี้มาได้เนี่ย ก็จะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผม <coughs> เข้ามาครับลูกนี้ จบมาตึบลูกนี้ขึ้นมาแต่ตามครับ ยังเสียเอ่อยังได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับผมนะ ต้องการอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้โหแล้วลูกนี้ฮะ จะตีเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ถ้าตีติดก็เกมเหมือนกันครับผมนะพี่ณกระบี่เข้าวงมา ลูก นี้ จุ๊บ ปึ๊บตีเฉียวครับ สะกิดโซนออกไปนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าออกไปไม่มากเท่าไหร่นะครับผมนะ เหลืออีกสองใบในมือกับอีกหนึ่งแต้มที่ต้องการ โอ้โหเครียดเลยนะฮะ เหลืออีกสองใบนี้ก็กดดันเหมือนกันนะครับผมนะ <coughs> ครับลูกนี้เข้าวงมาครับ จุกมับ จึบอื้อหือแล้วตีไม่โดนด้วยลูกนี้ <coughs> ต้องการอีกหนึ่งแต้มครับน้องเลจะปิดได้ไหม หรือว่าจะปล่อยเสือเข้าป่าไป ให้เราได้ดูน้องแบมกับพี่ปุ๋ยต่อ เอาครับต้องดูครับลูกนี้ครับจะปิดเกมเลยหรือเปล่า <coughs> เขาวงมาครับน้องเลใบนี้สำคัญมาก จุกมับ ตึบลูกนี้ขึ้นแล้วหลุดโอ้โหไม่จบครับทุกคน โอ้โหไม่จบนะคู่นี้ทำให้ ได้หนึ่งแต้มในสนามเท่านั้นครับผมนะ สกอร์เลื่อนเป็นสิบสอง ต่อหนึ่งโอ้โหน้องแบมกับพี่ปุ๋ยยังรอดอยู่ฮะ